สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ EP นี้เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อของ EP ที่แล้วเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าใน EP นี้เจี๊ยบจะมาทำรีวิว แก้ว ฝา ถุงที่เอาไว้สำหรับใส่เครื่องดื่มค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
เซตแรกก็จะเป็นเซตสำหรับร้านที่จะขายแบบใส่ถุงกระดาษนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีถุงสำหรับใส่น้ำ ขนาดถุงที่แนะนำเป็นขนาด 7x11 นะคะ ถุงที่เจี๊ยบนำมาเป็นตัวอย่างวันนี้เป็นถุงไฮเดน ถุงนี้เขาก็จะใส่ได้ทั้งร้อนและเย็นเลย ลักษณะของถุงเขาก็จะขุ่นๆแบบนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ถุงแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้เป็นถุงเย็นก็ได้ ถ้าเป็นถุงเย็นเขาก็จะใสกว่านี้ เพื่อนๆก็ไปเลือกใช้แบบที่เพื่อนๆชอบ และยี่ห้อที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ยี่ห้อเดียวกันกับเจี๊ยบก็ได้ เพราะแต่ละพื้นที่เขาก็อาจจะขายยี่ห้อไม่เหมือนกัน สะดวกแบบไหนยี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้น ส่วนราคาเจี๊ยบแนะนำให้เช็คกับร้านค้าใกล้บ้านเลยจะดีกว่าค่ะมาต่อกันที่ชิ้นที่2เลยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นถุงกระดาษขยายข้าง ความหนาของกระดาษ 150 แกรม บางพื้นที่ก็อาจจะมีแบบ 120 แกรมขายด้วยค่ะ แต่ส่วนตัวเจี๊ยบจะชอบแบบ 150 แกรมมากกว่า เพราะเจี๊ยบว่าเขาหนาแล้วก็เก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าค่ะ ขนาดของถุงกระดาษใบนี้คือ กว้าง 13 เซน ขยายข้าง 8 เซน และสูง 18 เซน ด้านข้างของถุงเขาก็จะมีเขียนเป็นเมนูไว้ให้ด้วย ถ้าลูกค้าคนนึงมาสั่งทีเดียวหลายๆเมนู เราก็สามารถวงที่ข้างถุงได้เลยว่าถุงไหนเป็นเมนูอะไร ถุงกระดาษแบบนี้เขาจะขายเป็นแพ็ค แพ็คละ 100 ใบ ราคาจะอยู่ที่ประมาณใบละ 1 บาทค่ะชิ้นต่อมาก็จะเป็นถุงหิ้วนะคะ ขนาดที่ใช้เป็นขนาด 6x14 นิ้ว ถ้าใช้เป็นแบบ PE ถุงเขาก็จะเหนียวหน่อยค่ะ ไม่ขาดง่าย แต่ถ้าใช้เป็นถุง PP แบบใส ถุงเขาจะกรอบและขาดง่ายกว่า ฉะนั้นตอนที่เราเอาถุงกระดาษใส่ถุงหิ้ว เราก็อาจจะต้องระวังหน่อย เพื่อไม่ให้เหลี่ยมของถุงกระดาษไปบาดถุงพลาสติกขาดนะคะชิ้นต่อมาก็จะเป็นยางวงค่ะ เจี๊ยบแนะนำว่าให้ซื้อเป็นถุงใหญ่หรือถุงครึ่งกิโลแบบนี้ไปเลยจะคุ้มกว่าซื้อแบบแบ่งขายค่ะ คือจ่ายแค่ 50-60 บาทนี่ใช้กันไปแบบยาวๆเลย สำหรับเซตถุงกระดาษก็จะมีแค่นี้นะคะ ในส่วนของหลอดเจี๊ยบจะรีวิวให้ดูทีเดียวเลยค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของแก้วกันบ้างค่ะเจี๊ยบก็พยายามจะหยิบมาให้เพื่อนๆดูหลายๆขนาดนะคะ ใบแรกเป็นแก้วกระดาษขนาด 8 ออนซ์ อันนี้ก็สำหรับร้านที่จะขายเป็นเมนูร้อนด้วย เขาก็จะมีทั้งแบบที่มีหูและไม่มีหูจับค่ะ ที่เจี๊ยบหยิบมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู นี่จะเป็นแบบมีหูจับนะคะ เจี๊ยบคิดว่าจับสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องร้อนมือ เขาจะขายเป็นแพ็ค แพ็คละ 50 ใบ ราคาจะอยู่ที่ประมาณใบละ 1 บาท แบบที่ 2 จะเป็นแก้ว PP แบบบาง ลักษณะเขาก็จะเป็นลายขวางๆแบบนี้นะคะ แก้วใบนี้เป็นแก้วขนาด 8 ออนซ์ เจี๊ยบเห็นร้านลุงแถวบ้านเขาขายน้ำปั่นแบบที่ปั่นเป็นถังๆอะค่ะ ขายแก้วละ 10 บาท เขาใช้แก้วแบบนี้ เจี๊ยบก็เลยไปขอซื้อเขามา ข้อดีของแก้วแบบนี้ก็คือ เขาจะราคาค่อนข้างถูก แต่ข้อเสียก็คือตัวแก้วเขาจะค่อนข้างนิ่มค่ะ เวลาหยิบจับเขาก็จะยวบได้ง่ายสำหรับร้านที่จะขายในราคาที่สูงหน่อย ถ้าใช้แก้วแบบนี้เจี๊ยบคิดว่าก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมกับราคาที่ขายเท่าไหร่นะคะ ใบต่อมาเป็นแก้วขนาด 12 ออนซ์ค่ะ อันนี้เป็นแก้วเพชรนะคะ เจี๊ยบเคยเห็นร้านสไตล์คาเฟ่หลายร้านเลยใช้แก้วแบบนี้ คือประมาณว่าเน้นรสชาติไม่เน้นน้ำแข็งอะค่ะ ข้อดีของแก้วเพชรแบบนี้ก็คือ ตัวแก้วเขาจะค่อนข้างใส พอใส่เครื่องดื่มลงไปแล้ว เราจะสามารถเห็นสีสันของเครื่องดื่มได้อย่างชัดเจน จับถนัดมือ เพราะแก้วค่อนข้างแข็ง จับแล้วไม่ยวบ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณใบละ 1 ถึง 1 บาทกว่าๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าจะขายน้ำราคาแก้วละ 10 ถึง 15 บาท ก็สามารถใช้แก้วขนาด 12 ออนซ์ได้เลยนะคะ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนจากแก้วเพชรไปเป็นแก้ว PP แบบเรียบก็ได้นะคะ ราคาเขาจะถูกกว่ากันนิดหน่อย เจี๊ยบจะเปรียบเทียบให้ดูในขนาดถัดไปค่ะ แก้วใบนี้เป็นแก้วขนาด 16 ออนซ์นะคะ เป็นไซส์ที่ร้านน้ำส่วนใหญ่นิยมใช้กัน ทางด้านขวาจะเป็นแก้ว PP แบบเรียบ ส่วนด้านซ้ายเป็นแก้วเพชรค่ะ ก็อย่างที่เจี๊ยบได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าแก้วเพชรเนี่ยลักษณะเขาจะใสกว่า และเนื้อแก้วก็จะค่อนข้างแข็ง ส่วนแก้ว PP เขาก็จะขุ่นกว่าแล้วก็นิ่มกว่า แต่ว่าแก้ว PP แบบเรียบเนี่ย เวลาที่เราจับตัวแก้วเขาก็จะไม่ยวบง่ายเหมือนแก้ว PP แบบที่เป็นลายขวางๆที่เจี๊ยบให้ดูตอนแรกนะคะ ส่วนราคาแก้วเพชรจะอยู่ที่ประมาณใบละ 1 ถึง 1 บาทกว่าๆ แก้ว PP ราคาจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 1 บาทไปจนถึงใบละบาทค่ะ ไซส์ต่อมาเป็นไซส์ 22 ออนซ์ ไซส์นี้เจี๊ยบก็เห็นคนใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ใบที่เจี๊ยบหยิบมาเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นแก้ว PP ราคาจะอยู่ที่ประมาณใบละ 1 บาทค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่แบบจุใจเลย ส่วนใบต่อมาเป็นแก้ว PP แบบเนื้อแข็งค่ะ อันนี้เป็นขนาด 20 ออนซ์นะคะ เราจะเห็นว่ามีร้านกาแฟหลายแบรนด์เลยที่ใช้แก้วแบบนี้ ข้อดีของแก้วแบบนี้คือ แก้วเขาจะค่อนข้างแข็ง จับถนัดมือ มีความสวยงาม มีหลายลายให้เลือก หรือจะสั่งตีแบรนด์ร้านลงไปก็ได้ แต่ข้อเสียของเขาก็คือราคาจะค่อนข้างสูงนะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณใบละ 3-4 บาทเลยค่ะ เรื่องของแก้วก็จบไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ฝากันบ้างค่ะ อันแรกนี่ก็จะเป็นฝาดื่มสำหรับแก้วใส่เครื่องดื่มร้อน หรือแก้วกระดาษแบบ2ชั้น แก้วกระดาษแบบ2ชั้นเป็นยังไง ให้เพื่อนๆนึกถึงแก้วใส่เครื่องดื่มร้อนในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จะเป็นแก้วกระดาษแบบไม่มีหูนะคะ ฝาแบบนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณชิ้นละ1บาทค่ะ ฝาแบบที่2จะเป็นฝาเรียบนะคะ เขาก็จะมีสีให้เลือกด้วยนะ เท่าที่เจี๊ยบเคยเห็นก็จะมีสีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีใส เพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะคะ ข้อดีของฝาแบบนี้ก็คือราคาเขาจะค่อนข้างถูกนะคะ ราคาต่อชิ้นจะอยู่ที่ประมาณ 50 สตางค์ได้ค่ะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นฝาดื่มนะคะ ที่เจี๊ยบนำมาเป็นตัวอย่างนี้จะเรียกว่าฝาดื่มแบบมีเสา ก็คือตอนแรกฝาเขาจะปิดอยู่แบบนี้นะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะยกดื่มหรือปักหลอดลงไป ลูกค้าก็จะต้องดึงเจ้าเสาอากาศอันเล็กๆนี้ขึ้นมาติดไว้กับฝาด้านบนก่อน เหมือนเป็นการเจาะรูฝาค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปตัวอย่างฝาดื่มแบบไม่มีเสานะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นฝาโดม อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีฝาอีกแบบหนึ่งที่เขาจะเรียกว่าฝาฮาร์ป อันนี้เจี๊ยบไม่มีของจริงมาให้ดูนะ ลักษณะของฝาฮาร์ปเขาก็จะคล้ายๆกับฝาโดมเลยค่ะ แต่ทรงฝาจะเตี้ยกว่า ซึ่งราคาของฝาดื่ม ฝาโดม และฝาฮาร์ปเนี่ย เขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ก็คือจะอยู่ที่ชิ้นละเกือบๆ1บาทค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นฝาเรียบแบบแข็ง พอดีไปอุดหนุนร้านชาตรามือมาค่ะ เห็นว่าเขาใช้ฝาแบบนี้ เจี๊ยบก็เลยหยิบมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วย ฝาแบบนี้เขาก็จะใช้กับแก้ว PP แบบแข็งนะคะ ราคาต่อชิ้นจะอยู่ที่ประมาณ 1 บาทกว่าๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะเลือกใช้แก้วหรือฝาแบบไหน ก็อย่าลืมไปคำนวณต้นทุนกับราคาขายให้มีความเหมาะสมกันด้วยนะคะ และข้อสำคัญ เวลาที่เพื่อนๆไปเลือกซื้อแก้วกับฝา เพื่อนๆจะต้องดูดีๆนะ ขนาดของปากแก้วกับฝาจะต้องเท่ากัน เจี๊ยบจะยกตัวอย่างให้ดูเป็นฝาโดมกับแก้ว 16 ออนซ์นะคะ แก้วใบนี้เป็นแก้วเพชร ปากแก้วมีขนาด 95 มิลลิเมตร ส่วนฝาโดมที่วางอยู่ตรงนี้มี 2 ขนาด ซึ่งมีความใกล้เคียงกันมากๆเลย ฝาชิ้นแรกมีขนาด 92 มิลลิเมตร ดูด้วยตาก็เหมือนว่าจะปิดได้นะคะ แต่ปิดไม่ได้ค่ะ ส่วนชิ้นที่ 2 อันนี้จะเป็นฝาขนาด 95 มิลลิเมตรค่ะ ก็จะปิดเข้ากันได้พอดีเลย เจี๊ยบลองเอาแก้ว PP ปาก 95 มาลองปิดให้ดูด้วย ก็ปิดได้เหมือนกันค่ะ เพราะขนาดปากเขาเท่ากันเนาะ แต่ก็จะปิดยากกว่าแก้วเพชรนิดนึง เพราะแก้ว PP เขาจะนิ่มกว่าแก้วเพชร เวลาปิดแก้วเขาก็จะแอบยุบๆลงไปนิดนึง แต่ก็ปิดได้นะ ทีนี้เวลาที่เราไปซื้อเราก็ไม่ต้องถือไม้บรรทัดไปวัดนะคะ ให้เราสังเกตที่ห่อได้เลย เช่น ถุงนี้ก็จะเป็นแก้ว PP ปากแก้วขนาด 95 มิลลิเมตร และขนาดบรรจุ 16 ออนซ์ ส่วนฝาอันนี้จะเป็นฝายกดื่ม ปากแก้วขนาด 95 มิลลิเมตร ถ้าตัวเลขตรงนี้ตรงกันก็คือจะปิดกันได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของถุงนะคะ ด้านซ้ายเขาจะเรียกว่าถุงหิ้วแก้วแบบสายเดี่ยวค่ะ ข้อดีคือราคาถูกมาก 100 ใบ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 20 บาท แต่สำหรับร้านที่จะขายในราคาที่สูงหน่อย ถ้าใช้เป็นสายเดี่ยวแบบนี้ เจี๊ยบคิดว่าก็จะดูไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะคะ เจี๊ยบก็เลยจะแนะนำให้ใช้เป็นถุงหิ้วใสแบบด้านขวาจะดีกว่าค่ะ ถุงนี้เป็นถุง PE ขนาด 4x14 ถุงนี้จะสามารถใส่แก้วน้ำได้ตั้งแต่ 16 ออนซ์ไปจนถึง 32 ออนซ์เลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงสิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือหลอดนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นหลอดงอขนาด 8 มิลนะคะ เขาก็จะเหมาะสำหรับร้านกาแฟถุงกระดาษค่ะ เพราะด้วยเส้นหลอดที่ใหญ่ เวลาที่เราใช้เจาะถุงน้ำเขาก็จะไม่หักง่าย และด้วยความที่มีเส้นหลอดที่ใหญ่นี่เอง เขาก็เลยจะเหมาะกับร้านที่ขายน้ำปั่นด้วยค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ ห่อนี้จะเป็นแบบคละสีค่ะ แล้วก็จะมีทั้งแบบที่เป็นสีน้ำตาล สีเขียว สีดำ หรือแบบที่เป็นสีพาสเทลก็มีนะ นอกจากนี้ก็ยังมีให้เลือกหลายยี่ห้อด้วย เพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลย ชิ้นต่อมาก็จะเป็นหลอดงอขนาด 5 มิลนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายสีเหมือนกัน สีที่เจี๊ยบนำมาเป็นตัวอย่างนี้จะเป็นสีดำค่ะ นอกจากขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของหลอดจะเล็กกว่าแบบแรกแล้ว ความยาวของเขาก็สั้นกว่าด้วยค่ะ ฉะนั้นหลอดแบบนี้ก็จะเหมาะกับร้านที่ขายน้ำเป็นแก้ว ขนาดไม่เกิน 18 ออนซ์นะคะ ถ้าแก้วใหญ่กว่านี้หลอดเขาก็อาจจะสั้นไปค่ะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นหลอดไข่มุกนะคะ หลอดแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับร้านขายน้ำที่มีท็อปปิ้ง เช่นฟรุตสลัด และไข่มุกเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายอันนี้จะเป็นก้านสำหรับคนกาแฟนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับร้านที่จะขายเมนูร้อนด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้กันดูตามความเหมาะสมเลยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขออภัยด้วยที่จะไม่ได้บอกราคาขายต่อแพ็คของสินค้าแต่ละชนิดเลย เพราะเจี๊ยบคิดว่าต่อให้เป็นสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ต่างพื้นที่ก็ต่างยี่ห้อ ต่างยี่ห้อก็ต่างราคา เจี๊ยบก็เลยจะบอกเป็นราคาประมาณไปแทนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่ายังมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยมาแบ่งปันเพื่อเป็นความรู้ให้กับเจี๊ยบ และเพื่อนๆท่านอื่นได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และเช่นเคยค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยค่ะสำหรับ EP นี้เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ